While me do my two step.
สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสาธิตวิธีการอัปเดต OTA นะครับตัวเครื่องตัวนี้นะครับซึ่งเป็นรุ่น Realme C12 นะครับ Realme C12 C11 และ C15 นะครับจะใช้ไฟล์ต้นฉบับที่เป็นต้นฉบับเดียวกันในปัจจุบันนะครับและวันนี้ก็คือวันที่ 21 มกราคม ปี 2021 นะครับ เรามาดูวิธีการเอาไฟล์ใส่เครื่องกันนะครับตัวนี้เนี่ย เบื้องต้นเนี่ยก็คือเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชัน79 นะครับจะสังเกตว่าเป็น 79 ทีนี้ถ้าเกิดว่าที่บ้านเราไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผมจะปิดอินเทอร์เน็ตไปนะครับแล้วก็เราไม่มี Memory Card นะครับเราไม่มี Wi-Fi แล้วกันแต่ว่าเรามีคอมพิวเตอร์ หรือว่าเรามีไฟล์ OTA อยู่นะครับเราจะสามารถอัปเดต OTA ตัวนี้ได้ไหมนะครับก็ ขั้นตอนก็สามารถทำได้ตาม วิธีการสาธิตต่อไปนี้เลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับให้เราเสียบสาย เข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือของเรา นะครับแบบนี้ แล้วก็เลือกไปที่ถ่ายโอนไฟล์หรือ transfer file แค่นี้นะครับ ทีนี้ที่ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับก็จะมี ขึ้นมาเป็น portable device นะครับ เมื่อคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเจอ portable device ตัวนี้แล้วนะครับก็จะเห็นรุ่นของเครื่องนะครับ เราก็เข้าไปใน รุ่นเครื่องแล้วก็ไปที่ internal sharing storage ได้เลยนะครับแล้วก็ไปลากไฟล์ OTA ที่เราดาวน์โหลดมานะครับโดยส่วนใหญ่แล้ว OTA อย่าไปแก้ชื่อหรือว่าไปแก้นามสกุลมันนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไปแตกไฟล์นะครับให้เราลากมาใส่ตัวเครื่องได้เลยหรือทำการ Copy มาวางในตัวเครื่องนะครับวางไว้ด้านนอกได้เลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะหาเจอง่ายที่สุดแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะใช้เวลาในการ Copy ประมาณ 5 นาทีนะครับผมก็จะตัดข้ามช็อตนี้ไปเลยนะครับไปตอนที่ตัวไฟล์ Copy เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้สังเกตว่าผม Copy ไฟล์เสร็จแล้วนะครับเราจะกลับไปดูกันที่มือถือกันเลย โอเคพอมาที่มือถือแล้วนะครับมันสามารถอัปเดตได้2แบบนะครับปัจจุบันนี้ที่เป็นรุ่นใหม่ๆก็คือเราจะอัปเดตผ่าน File Manager ตัวนี้ก็ได้นะครับ ในบางรุ่นเนี่ยสามารถกดเข้าไปที่ Phone Storage นะครับ แล้วก็เลือก OZIP ตัวนี้นะครับกดเข้าไปเขาก็จะเป็นขึ้นแบบนี้นะครับเป็น Update System นะครับก็จะบอก Upgrade Now นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ หรือจะไปอัปเดตใน Recovery ก็ได้นะครับ ก็ เอาวิธีนี้ก็แล้วกันนะครับ ง่ายที่สุดเลยก็กด Upgrade Now ตัวเครื่องก็จะ Reboot เพื่อทำการอัปเกรด ในส่วนของระบบให้เรา สังเกตว่าเขาเข้า Recovery Mode เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะอัพผ่าน Recovery Mode ก็กดลดเสียง เพิ่มแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ จะเข้า Recovery Mode แล้วก็ไปเลือกไฟล์ อัปเดต from internal phone ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า OTA เครื่องนั้นขนาดใหญ่ขนาดไหน ณ ตอนนี้เนี่ยเขาคำนวณเวลาออกมาอยู่ที่ประมาณ 2 นาทีนะครับ ก็น่าจะเป็นไฟล์ขนาดเล็กนะครับ เนื่องจากว่าตัวเครื่องตัวนี้อยู่ที่เวอร์ชัน79 อยู่แล้วนะครับ ขยับขึ้นมา 81 ก็แค่นิดเดียว ไฟล์อัปเดตเลยมีความจุอยู่ที่ประมาณ 3.33 จิกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอตัวเครื่อง แนะนำให้เสียบสายเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันแบตเตอรี่หมดนะครับ เสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ นะครับ อย่าเสียบกับคอมพิวเตอร์ เพราะว่าคอมพิวเตอร์อาจจะ มีกำลังไฟ ค่าแอมป์ที่ปริมาณน้อยเกินไปนะครับ ยกเว้นเป็น 3.0 นะครับ ก็ที่อาจจะสามารถหล่อเลี้ยงตัวเครื่องได้นะครับ ไม่ให้ตัวเครื่องมีอาการค้างกลางทางนั่นเอง สำหรับไฟล์ที่ โหลดมานะครับ ก็ตามที่แจ้งไปก็คือ Realme C11 C12 แล้วก็ C15 ปัจจุบันใช้เป็น OTA เดียวกันนะครับ สำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเป็น RMX 2185 แต่เอามาอัปเดตลงเครื่อง RMX 2189 นะครับ ตัวนี้นะครับ มันใช้เฟิร์มแวร์เดียวกันนั่นเองนะครับ ไม่ต้องตกใจ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็มีความเสี่ยงในการที่เครื่องจะค้างได้ กรณีที่ตัวเครื่องมีความจำน้อยนะครับ หรือว่า มี อาการ ดับระหว่างทางหรือแบตเตอรี่น้อยเกินไปนะครับ ในการอัปเดต OTA แนะนำให้มีแบตเตอรี่ประมาณ 60% ขึ้นไปนะครับ ถึงจะดีที่สุดในการอัปเดต ตรงนี้เดี๋ยวผมตัดจบไปตอนที่เขาอัพเสร็จแล้วดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการชมคลิป ตอนนี้ตัวเครื่องก็อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็รอทำการรีบูตเพื่อเข้าไปยังหน้าที่อัปเดตสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเครื่อง เปลี่ยนเป็น 81 หรือยังนะครับ ก็จะใช้เวลา นานกว่าการ บูตหรือการเปิดปกตินะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าขึ้นเป็นหน้าโลโก้นี้แล้ว ส่วนใหญ่แล้วตัวเครื่องจะไม่มีอาการค้าง นะครับ หรือบูตวนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้า Realme ที่มี Android สีเขียวๆอยู่เนี่ย ข้างล่างเนี่ย อันนั้นอาจจะเกิดอาการบูตวนหรือเปิดเครื่องแล้วก็ ปิดตัวลงไปเอง แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิด มาหน้า Realme สีเหลืองเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอาการนั้นนะครับ เท่าที่ทดสอบมา ในหลายๆรุ่น โอเค อัปเดตจนเสร็จแล้วนะครับ เราเข้าไปดูกันด้านในเลย ไปที่ Setting ครับ ก็ไปเลือก About Phone เช่นเดิม หรือเกี่ยวกับมือถือ หรือเกี่ยวกับโทรศัพท์ เลือกไปที่ Baseband Kernel Version นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นเวอร์ชัน81 เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ก็นี่เป็นวิธีการอัปเดต OTA ผ่านตัวเครื่องเองนะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราไม่มี Memory Card หรือวันนั้น Wi-Fi มีปัญหา แต่เรามีไฟล์ OTA อยู่นะครับ ก็สามารถใช้ อัปเดตตัวเครื่องเนี่ยแบบนี้ได้เลยนะครับ ลองใช้กันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ